ครับ สวัสดีครับ พี่น้องทุกคนครับ นี่ก็สิมาเฮ็ด อันนี้สิมาเฮ็ด มาเฮ็ดแนวดัก ดักแมงวันทองนะครับ ที่ว่าเจาะแตง เจาะแตง เจาะขนุน เจาะบักสีดา เจาะบวบ เจาะอิหยังนะครับ ที่ว่ามัน มันเจาะแล้วปุ๊บมันสิเหี่ยวขี้ มันสิไข่ใส่นะครับ ทำให้เสียหาย เจาะพวกชมพู่ เจาะพวกขนุน พวกพืชหลายๆอย่างที่ว่าพวกบวบ พวกฟักทอง พวกอะไรที่มันเป็นนั่นนะครับ แมลงวันทองนะครับ เจาะใบนะครับ นี่นี่คือเจาะนี่ อ่ะ นี่คือเอาขวดมาแล้วนะครับเนาะ เจาะก่อนครับ เจาะให้มันเป็นรู แล้วขอมนะครับเนาะ กดให้แน่นๆครับ แล้วมันจะบาดมือมีดนะครับ เดี๋ยวขอไปเจาะข้างนอกก่อนนะครับเนาะ กลัวมันบาดมือนะครับ พอได้แล้วก็ปุ๊บนี่ครับ พอเสียบมีดเข้าไปแล้วก็ม้วนก็ดีให้มันพอ ให้มันพอดีกับปากขวดน้อยที่เราเฮ็ดแต่งไว้ครับ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวผมจะเอาขวดให้เบิ่ง บ่กล้าเจาะหลาย นี่น่าจะกว้างเกินมั้ง ถ้ากว้างเกินปุ๊บมันจะเป็นรูเวลากดขวดลงครับ ครับ ปาดออกประมาณนี้ครับนี่ ประมาณนี้ นี่ผมก็แต่งไว้แล้วนะครับ ตัดให้มันเนี่ยกัด ตัดขวดชุดหนึ่งให้มันเหลืออยู่เท่านี้แหละครับ อย่าเอา อย่าเอายาวหลาย ถ้ายาว ถ้ายาวเกินมันก็ มันจะทำให้ ให้แมลงวันทองหาหม้องเข้าได้ เข้ายาก ก็เลยเอา เอาตัดให้ยะให้ความยาวส่ำนี้ครับ แล้วก็กดเข้านี่ครับ กดเข้ากับรูนี่ครับ ทำให้มันคับ เพราะว่ามันจะได้บ่ แมลงวันทองจะได้บ่ออกรูนี้ได้ โอเคครับ มันจะพอดีครับ มันเป็นจั่งซี้ครับ มันเป็นสไตล์อย่างนี้ครับนี่ครับผม มันเป็นจั่งซี้ครับ มันสิว่าคือ คือจั่งพวกแนวเขาดักกุ้งแต่ว่าสิว่าเฮ็ดนี่ครับ ที่นี่ครับ คือนั่นล่ะปุ๊บ แล้วเราก็เจาะ เจาะนี่ครับ เจาะนี่ เจาะฝามัน เพื่อจะเอามัดเอาลวดเขาใส่ไปห้อย ไป ไปร้อยมัดกับต้นไม้ครับ เนาะครับ พี่น้องเห็นแล้ว ปึ๊บ เชือกที่เราเฮ็ดนี่ครับ เชือก เชือกก็ทำให้เป็นปมไว้นี่ครับ เพื่อจะให้มันดันฝาขวดไว้ ปึ๊บ เห็นไหมครับ ผมว่ามันเวลานั้นเว้าปุ๊บมันเสียงมันคอยครับก็เลย เฮ็ดจั่งซี้ครับ ฮัลโหล ครับ แย่ของหูที่เราหูที่เราเจาะนี่ครับ เก้าขวดสิบขวดเฮ็ดคือกันนี่ครับเฮ็ดสไตล์เดียวกัน แล้วก็เอามานี่ เอาเชือกเข้าไว้ข้างในก่อนนะครับนี่คือ นี่คือเราเฮ็ดเสร็จอันนึงครับนี่ เจาะซ้ำนี่ครับ ทำซ้ำนี่ครับมัน แล้วก็เอาน้ำใส่ในนี่ครับแล้วสิเอาผ้าผ้าไปดักเลยครับนี่ ผมทำที่ที่รีบทำนะคือว่าทำไว้สองนี่รวมมาสองอันกับอันนี้ครับผมทำไว้แล้วนี่ครับ สไตล์เดียวกันครับ เดี๋ยวเราเสียน้ำใส่กันนะครับเนาะ น้ำใส่แล้วก็สิไปดัก น้ำใส่แล้วก็สิไป เก็บต้นกับเก็บไปเอาใบกะเพรามา ใบกะเพราเพิ่ง ยังบ่ใหญ่ปานใดครับแต่ว่าก็ต้องเอามาเฮ็ด เพราะว่า ทำให้พี่น้องได้ทำตามครับนี่ดักแมลงวันที่โดยธรรมชาติครับแมลงวันทองนะครับพวกมันได้กินมันได้กินฟักกินไปเจาะฟักให้หน่วยมันเสียนะครับนั่นนะครับแมลงนั่นนะครับ บางคนเขาก็สิไปซื้อ ไปซื้อน้ำยาที่ว่าน้ำยาดักแมลงวันทองครับ บางคนเขาก็ไปซื้อนะ ปึ๊บ พี่น้องเนาะตั้งอันนี้นี่ได้สองอันเนาะ ทำสองอันผมทำไว้แล้วอันนึงอะนะ ไม่จำเป็นหรอกว่าตั้งอยู่หรือตั้งบ่อยู่ครับเพราะว่ามันสิมัดห้อยครับนี่ ทั้งสองอันนะครับ ปึ๊ด สองอันครับนั่น เห็นว่าที่เอาบ่ยาวนะครับตัวนี้บ่ยาวประมาณสัก เกือบสิบเซนได้ครับ สิบเซนประมาณนั้น แล้วก็ทำรูตัวนี้อย่าไปเจาะรูใหญ่นะครับถ้าเจาะรูใหญ่มัน กดพอเจาะรูใหญ่กดเข้าปุ๊บมันสิหลวมแล้วก็นี่แมลงวันทอง เวลามันเข้าไปแล้วมันสิออกมันก็สิมันสิจับก้นอยู่เลาะนี่ นี่ทำแน่นพอดีเปี้ยเลยครับบ่มีรูออกได้เลย เห็นบ่ครับ อันนี้ผม ผมสิ ไปเอาใบผ้าไปเอากะเพราเนาะครับเนาะ ไก่ตีไม่รู้เพิ่งน้อยช่อที่พอมันส้นเป็นล้าน นี่ครับกะเพรา พามาเอากะเพรานะครับเนาะ นี่กะเพรามันบ่มีกะเพราแดงครับกะเพราแดงผมมันยังบ่เกิด สิว่าใส่ปึ๊บ งงครับกะเพรานี่มันสิทำ ผมก็ฮู้กันเนาะเพราะ มันหอมนี่แหละครับผมก็เลยบ่ฮู้ว่ามันมันเข้ามาเพราะ แสดงว่าแมลงวันทองนี่มันสิชอบ ชอบกะเพราครับชอบกลิ่นหอมแบบนี้ นะครับ ก็มา ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมสิรอ เราทำรอให้ให้รอเบิ่งเลยครับพี่น้องว่ามัน มันได้เข้ามา เร็วมากครับสำหรับแมลงวันทองกับใบกะเพราเนี่ยครับ บีบให้มันซ้ำๆหน่อยๆครับบ่ต้องขยี้แต่ว่าบีบไปซื้อให้มันซ้ำๆให้กลิ่นมันออกครับ นะครับ เอาเชือกปลายเชือกที่เรา เราปล่อยไว้ ทางหนึ่งสั้นทางหนึ่งยาวเอาทางสั้นนะครับทางที่ว่าหย่อนลงในขวด มัดกะเพรา มัดให้มันเจียได้แต่ว่า มัดซื่อๆดอกมัดให้มันพอให้มันอยู่ครับ ดูดิมันจะลงไป ให้มันลงนี่นี่มาแล้วครับนี่อยู่หลังมือผมนี่ครับ เห็นไหมครับนี่เฮ็ดให้แล้วก็ให้มันลงไปอยู่เพราะปานบ้านปากก้นขวดนี่มาแล้วนี่เห็นบ่ผมยังบ่ทันได้ไปดักเลยครับ เดี๋ยวนี้ปุ๊บเดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่งครับนี่คืออย่างนี้เนาะเอาไว้นี่ก่อน เออ นี่มาแล้วครับขนาดขนาดจับปุ๊บนี่เห็นเลย มาแล้ว อันนี้มันอยู่ มันอยู่ปากขวดเกิน อ่าบ่เป็นหยังอยู่ปากขวดก็ช่างมัน อย่างน้อย คือมันบินวนหลายๆแล้วปุ๊บมันเราบ่ได้ใส่น้ำยาหยังฆ่านะครับคือ มันหมดแฮงแล้วก็เอาน้ำใส่ไว้ในขวดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิทำให้เบิ่งครับ ปึ๊บ อันนั้นมันอันนั้นมันอยู่กลางอยู่กลางบ่อพอดี ปึ๊บ ทำไมถึงเอาเชือกอันนี้ครับจะเอาเชือกตอนมาผมใส่เชือกฟางพอเชือกฟางปุ๊บมันมันหมดอายุครับ อันนี้นานก็จะหมด นี่มาแล้วครับหลัง
ว่านั่งดูรก็
ฮะ
ว่านั่งดูรก็เห็นมืองวย
ดูดอะไรคนบวชอันโล
ไม่เป็นมือยงวยงวยก็ไอ้นั่งดูรก็เลย
จะมาดูดเลย ไม่ได้บวชเลย
มันดักไอ้นั่นน่ะ
เออจะดักแมลงวันทอง
ในน้ำ
เดี๋ยวใส่น้ำ เออนี่ยังไม่ทำอะไรมาแล้วนี่
เอามันฟัง
มาเร็วมากเลย เดี๋ยวเราใส่น้ำก่อนผมทำ YouTube ผมทำคลิป ทำคลิปให้คนเอาไปใช้
อะไร
ทำคลิป
นั่น
เออ
อ้าว
ได้ครัวก็เข้าได้หน้าตาหล่อๆเข้าได้อยู่ นั่นเหรอ เดี๋ยวมันมันสุมันสุเพราะมันมันต่ำมันติดกับปากขวดพอดี แต่ว่ามันเข้าแล้วก็ออกไม่ได้หรอ
ไม่มันต่ำเลยมี่
ไม่มันเข้ากับปากขวดพอดีแล้วก่อน
ไม่มันต่ำที่ปากขวดนู่นเลย
รู้แล้ว
เออ
ฮัลโหล
มันไม่ถึงปากขวดที่ มันต่ำมันฉับฉับน้ำดู
ไม่เราเป็นคนทำให้มันเข้าตามกลิ่นตัวเข้าใจไหมให้กลิ่นมันออกปากขวดนั้น
รู้เลยนั่นก็มาออกในปากขวดออกเลย
ให้กลิ่นมันออกปากขวดมันก็จะบินเข้าตาม
ออกออกเลยแต่ผมอยู่ตรงนั้นคือพอมันต้มเสร็จเลยก็มันตกน้ำมันก็พ้นเลย
เออให้มันบิน
มันแต่อยู่บนนี้แล้วเดี๋ยวมันออก
นี่นี่มาจับมือผมแล้วนี่ สูตรผมไม่ต้องกลัว ได้นี่นี่มาจับอยู่มือแล้วนี่ มาเร็วมากเลย น่าจะเป็นผมเบื่อมันกินลูกอันนี้แหละลูกไอ้ลูกชมพู่นี่
เออ
ผมก็เลยจะจัดการมัน ถ้าไม่กินชมพู่ผมก็ไปฆ่ามันหรอก ทั้งชมพู่ทั้งขนุนมันเจาะหมดเลยนะ
พอแล้วน้ำพอ
ฝรั่ง ฝรั่งมันก็เจาะไอ้ ฝรั่งนี่กิมจูนี่
เยอะหมด
กิมจูที่ผมนั่นนั้น คอยดูนะ ไม่เกินชั่วโมงมาดูได้เลย เป็นมีเป็นสิบอย่างน้อย นี่ไปไหนมาเนี่ย
ไอ้หมด
เจอเออตัวไปไหนมา
ไม่ไม่ได้
น้องชายพ่อตามาเนี่ยไม่บวชบวชหรือเปล่าไม่รู้นะ
ไม่
บวชได้ ไม่บวช ครับเดี๋ยวไปนี่จะไปใส่แล้วครับนี่จะไปใส่แล้วนะครับพี่น้องเลยไป
ไม่ใช่ตรงไหนน่ะ
ใส่ต้นชมพู่
เอาต้นตัวนี้
อืม
เริ่มออกดอก
ก็มันเป็นดอกอยู่นั่นไงที่ว่ามันเป็นตอนนี้ดกมากเลยวันนี้ไม่ผมรดน้ำหมักไปแล้ว ครับตั้งกล้องนะครับ เข้ากล้องไหม จะเข้ากล้องไหม นะครับ มันจะมัดไว้แหละมัดตรงนี้ครับพี่น้อง มัดตรงชมพู่นี่แหละ นะครับ เยอะมากเลย มาตามมาเลยเต็มเจาะเต็มตัวเลย
หากมั่งเลย
อะไร
หากมั่ง
ฮะ
หากมั่งไม่ว่า
ภาคอะไรไม่ไม่มีไม้มันอยู่ไกล
หากข้านี่
มีไม้ ไม่บอกพูดไปแล้ว
นั่นก็ไม่ผากมันเรา
เออ
ตอนนี้สาคูนี่ไว้กินดี
ฮะ
สาคู
ไหน
นี่
เออมาให้มันกินไม่รู้มันกินดีหรือไม่ดีกำลังเริ่มกินเพิ่งมาเมื่อวาน
นั่นด้วยเจ้า
เดี๋ยวมันนอนเดี๋ยวมันตั้งแม่ง เดี๋ยวค่อยเอาขึ้น นี่ครับ ดูนะครับนี่มันมาแล้วนะครับนี่ มันมาฮอดแล้วพี่น้อง เห็นไหมครับเห็นไหมครับนั่น นี่นะคือตัวมันนั่นแมลงวันทอง เร็วทันใจครับ เร็วทันใจสุดยอดเลยครับอันนั้นเห็นปะเห็นตัวมันปะครับนี่ขนาดผมเพิ่งเอามาตั้ง ดู ความที่มันเร็ว มันมาเร็วมากเลย อืมนี่ตัวมันครับตัวนี้เราจะกิน คือมันอยู่พื้นที่อยู่แล้วครับอยู่กับตรง กับลูกชมพู่เลยครับ ในมดในขนาดนี้มดแดงค่อยกินนะครับนี่นี่มดแดงค่อย ค่อยกินลูกมันที่มันมามามาไข่นั่นนะมันจะไต่เข้าแล้วครับดูนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ มันไต่เข้าไปแล้วครับ นั่นนั่นเดี๋ยวมันเข้า มาดูนะครับ มันถูกกินถูกกินกะเพรานะครับ กะเพราที่เขาผัด ไก่ผัดอะไรนี่นะครับเวลามันถูกกิน ผมเอาท่าตรง ตรงปากนะจริงๆถ้าบ่ท่าเนี่ยเขาปึ๊ดไปเลยครับนี่ผมเอาท่านะ ผมติดมือผมมันมาลูบหน้าปาก วางแผนผิดพลาดครับ
อยู่แค่ได้เว้นมันไม่มา
ไม่มันเข้าแล้วนั้นมันมาแล้วอยู่ อ่าเข้าเข้าแล้วอยู่ปากถุงปากตรงนั้น นี่ยังบินตอมผมอีกหลายตัวเลย อ่าเข้าไปแล้วครับพี่น้องเข้าไปเรียบร้อย เข้าไปแล้วปุ๊บ มันเห็นว่ามันไตอยู่ปากขวดครับ ไตอยู่ปากขวดใน เดี๋ยวมันข้างในก็จะบินบินอยู่นี่ครับบินจนเหนื่อยครับแล้วก็ร่วงลง บ่เขาบ่ได้อันนั้นมันมันจะตายของมันเอง อ่าเห็นไหมครับ ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับเนาะ เดี๋ยวค่อยมาดูอีกเดี๋ยวนี่นี่มาอีกแล้วนี่มาอีกแล้ว นั่นครับมาอีกแล้วนะครับเห็นไหมครับ นั่นตัวที่สองครับมาแล้ว เร็วทันใจครับตัวที่สองตัวที่สามบินวนอยู่นะครับ ปึ๊บ นะครับไปแล้วครับเข้าไปแล้วครับ เออมีเพื่อนมีเพื่อนอยู่เขาบ่เขาโดยบ่ต้องบ่ลังเลครับ อืมสองสองตัวแล้วครับ เวลาเข้าไปแล้วบ่ใช่สิหามันออกได้ครับเพราะนั้นจะบินอยู่ข้างในครับ อยู่ข้างในเฉยเลยเข้าไปแล้วครับสองตัว เดี๋ยวมันก็บินมันจะไปบินตอมอยู่นั่นนะตอมจนนั่นปุ๊บแล้ว เดี๋ยวก็หล่นลงเองครับ อันนู้นอันนู้นอันนู้นเขายังโมโหครับยังบ่เบิ่งเดี๋ยวเบิ่งอันนี้กัน อ่านี่คือได้สองตัวครับเห็นผลแล้วครับ นี่ในแค่ระยะเวลาที่ผมทำแล้วก็จากที่ทำแล้วมาหอยกี่นาทีครับ ยังไม่ถึงยี่สิบนาทีเลยที่ว่า ตั้งแต่ทำนะครับตั้งแต่ทำจนมาหอย สิบ สี่ห้านาทีเลยบ่ครับที่ว่ามาหอยนี่จากมาหอยนี่ ว่าสาคูว่าสิ ว่าจะเอาสาคูไว้ถ้าขูดเอาตำเอาน้ำไอ้ขูดเอาน้ำมาเฮ็ดสาคู กินอ่ะหนึ่งตัวที่สามมาแล้ว นะครับพอเขามาปุ๊บมันจะเป็นสไตล์นะครับนิสัยมันไต่ขึ้นข้างบนครับ ไต่ไปไต่มาไต่ไปไต่มาบ่ได้กินน้ำก็คือตายครับ นั่นครับสองตัวแล้วเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่สองตัวอยู่ในขวด นั่นนะครับ นั่นครับเห็นบ่ สองตัวไต่งอมๆอยู่ โอเคครับ เดี๋ยวต้องตอนมาเบิ่งเดี๋ยวค่อยเบิ่งมาเบิ่งอีกเนาะครับเนาะว่ามันเป็นไดคือตอนนี้ก็คือตัดคลิปจบคลิปไปก่อนนะครับขอบคุณครับ อย่าลืมติดตามนะครับ ซับสไครบ์ กดถูกใจ ซับสไครบ์ให้ผมนำแน่แล้วก็กดติดตามผมแน่ด้วยครับเด้อ จะเฮ็ดคลิปใหม่เรื่อยๆไปเรื่อยๆครับเป็นความรู้ เป็นปราชญ์ชาวบ้านครับให้พี่น้องได้เห็น ว่า นี่คือบ่จำเป็นบ่ต้องบ่จำเป็นต้องใช้ อย่างที่ผมว่าครับบ่ต้องใช้บ่ต้องใช้ยาบ่ต้องนี่มาหลายขนาดนะครับ บินมื้อนั้นมัน จับอยู่นี่ก็มีอยู่ใบนี่ก็มีครับนะ นะครับจับอยู่ใบนะนั่นนั่นครับเห็นบ่ ถือกินปุ๊บมันมาหลาย อีกอย่างหนึ่งมัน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 มายันไข่ใส่กับใส่ใส่ดอกอันนี้ผมอยู่แล้วไงนี่ไง นี่ไงมายันไข่ใส่นี่อยู่แล้วพอดีจังนี่นี่เห็นไหมครับ มาแล้วครับ ตัวที่สามนะครับ ตัวที่สามอันนู้นยังบ่เห็นอันนู้น อันนู้นยังบ่เห็น เขานี่แสดงว่าเขาทั้งนี้เยอะครับ แต่ว่าเดี๋ยวก็เข้าไปครับเพราะว่ากินกินตัวนี้ตามที่มันใกล้กินตัวนี้แห้งก่อนนะครับมันไตนะครับ เดี๋ยวเข้าหมดครับบ่ต้องกลัวว่าบ่เข้า นู่นขนาดแมลงวันยังเข้าเลยครับ อ่าไตอยู่ข้างนอกไตข้างนอกนี่ข้างนี่ข้างล่างก็มีนะครับนี่ นี่สี่ตัวห้าตัวละมา ตัวนึงเข้าไปเอาเข้าสามนะครับ อัลโลเยอะจัง มาแล้วนี้ จะเป็นมานี่สิบจะสิบแล้วครับเห็นเห็นบินอยู่นี่ เดี๋ยวตัวนึงก็เข้าโอเคครับ คลิปนี้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อครับเดี๋ยวค่อยมาค่อยมาเบิ่งมันใหม่นะครับมายามมันว่ามัน มันติดเข้าหลายปานใดครับ นี่ถ้าถ้าเห็นวันนี้สี่ห้าตัว <laughs> สิบแล้ว ที่เห็นอยู่นี่เห็นบินรอบๆอยู่นี่ ครับสวัสดีครับขอบคุณครับกดซับสไครบ์ให้ผมมาเด้อครับกดติดตามให้ผมเด้อครับเดี๋ยวผม สิหาวิธีหาเฮ็ดคลิปใหม่ๆมาให้เบิ่งแล้วก็ให้คลิปแบบ สำหรับผมในมุมในบ้านผมผมสิบ่ใช้เลยครับสารเคมีบ่มีเลยครับในบ้านผมจะมีเฉพาะ <laughs> ฉีดนี่แหละฉีดปลวกฉีดแมลงอะไรนี่คือ มันเกินความสามารถของผมครับ พวกไล่พวกอะไรเจาะไก่ผมใส่อยู่ครับแต่อย่างอื่นบ่มี บ่ได้ใส่หยังเลยครับขอบคุณครับกดติดตามนะกดถูกใจ ให้ผมเด้อครับให้อยู่ดีมีแรงทุกผู้ทุกคนร่ำรวยเฮงๆสุขภาพแข็งแรงนะครับเด้อครับ ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บ สวัสดีครับ